ใช่ไหม
มาพูดถึงความรักดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้คือแบบว่าฮิตมากเลยความรักของแพรรี่
ไม่ <laughs> หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรนะที่มันแบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นหนูแค่อยากมี moment อย่างที่หนูพูดกับพี่โจโจ้กับพี่บุ๋มเมื่อกี้ว่าหนูพอหนูสึกออกมาแล้วหนูก็อยากมีความรักและตอนนี้มันก็เหมือนว่าหนูเจออะไรสักอย่างที่หนูคิดว่าอันนี้แหละมันเป็นความรักสำหรับหนูอันนี้มันอยู่ในขั้นของการพยายามจะสานต่อความสัมพันธ์หรือความรักที่ว่านี้ให้มันแบบให้มันไปได้นานที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ให้มันแบบ
อืม อื ม อืม
มันไปต่อในทางที่มันดีมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มันก็เป็นการเรียนรู้ชีวิตอย่างหนึ่งเนาะ
มันเป็นพลังบวกหนูว่าถ้าเรามี mindset ต่อความรักที่ดีอะความรักมันเป็นพลังบวกในมิติหนึ่ง
อืม
อืม
มนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมค่ะต่อให้มันจะมีแบบพลังหรือ
อืม
energy ในตัวเองที่มันเยอะขนาดไหนเนี่ยบางทีมันก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่แบบมา support มา
อืม นะ
heal ใจ
อ๋อ
บางทีเรารู้สึกว่าเหมือนเราเหนื่อยจังเลยเราแบบอยากหาเพื่อนหาใครสักคนหนึ่งมาคอยแบบ sharing อะไรบาง
อืมทำไม
อ๋อ
อย่างร่วมกับอ้าวตายแล้ว
คนนี้เขามีหลายคนจังเลยอ่ะ
ตายแล้วแม่